สวัสดีพี่ๆ ตอนนี้ฉันลังหรรษาอยู่ที่ในสวนเล็กๆ ของครอบครัวสมชาย ทุกภาชนะพลาสติกมีหัวใจและความสุขในทุกวันทำงาน
ขอบใจมากนะ เจ้าลังหรรษาทุกใบ พวกเธอช่วยให้พ่อทำงานไวขึ้นจริงๆ ลังคุณภาพดี น้ำหนักเบา แข็งแรง เก็บผลไม้ได้มากโดยไม่ช้ำ
เราคือทีมเวิร์กประจำสวนนี้ งานเยอะก็ไม่กลัว เพราะเราแข็งแรงทนทาน ลังผลไม้พลาสติกจากร้าน Perfect Worlds ช่วยให้งานสวนเบาแรง ใช้งานได้นานไม่ต้องห่วง
แม้ว่าลังหรรษาพวกนี้ใช้มาหลายฤดูแล้ว ยังเหมือนใหม่เลยนะ
พร้อมส่งความสุขถึงตลาดแล้ว ผลไม้สดทุกลูกต้องถึงมือคนกินอย่างปลอดภัย เพราะสินค้าดีมีคุณภาพ งานสวนก็ราบรื่นทุกขั้นตอน เพราะลังหรรษา
เริ่มต้นจากของใช้ดีๆ ที่อยู่คู่สวนไทย จากร้าน Perfect Worlds พลาสติกเกษตรคุณภาพ หนา แข็งแรง ทนทานใช้งานได้นาน คุ้มค่าในทุกฤดู
1. ลังผลไม้ช่วยลดการช้ำของผลผลิต เป็นลังที่ออกแบบมีช่องระบายอากาศและพื้นเรียบ ทำให้ผลไม้ไม่ถูกบีบอัดหรือร้อนเกินไประหว่างขนส่ง
2. ช่วยให้ใช้ได้นานหลายฤดู ลังผลไม้คุณภาพจากพลาสติกหนา คุ้มค่า แข็งแรง ทนทาน 3. ช่องระบายอากาศ ช่วยยืดอายุผลไม้ ลังที่มีช่องด้านข้างและใต้ฐาน ทำให้ผลไม้ไม่อับ ไม่ร้อน เหมาะกับการขนส่งไกล
4. ออกแบบให้ซ้อนกันได้มั่นคง การซ้อนลังเป็นชั้นๆ ทำได้โดยไม่ลื่น หรือทับผลไม้ด้านล่าง พลาสติกไม่ดูดกลิ่น ไม่อุ้มน้ำ ล้างด้วยน้ำสะอาดก็พร้อมใช้งานใหม่
5. จับถนัดมือ เคลื่อนย้ายสะดวก ลดแรงยกของคนงานในสวน เหมาะกับการขนขึ้นรถหรือยกลงเวลาไปส่งผลไม้ให้ลูกค้า ช่วยให้ยกลงได้สะดวก
6. ช่วยแยกประเภทผลไม้ ลังสีต่างๆ ใช้แบ่งชนิดผลผลิต เช่น สีแดง ผลไม้สุก สีน้ำเงิน เก็บใหม่ สีขาว สำหรับคัดส่งตลาดพรีเมียม ร้าน Perfect World เราไม่ได้มีแค่สินค้าการเกษตรนะคะ แต่ยังมีของใช้ในบ้านอีกมากมาย ทั้งลังเก็บของ เก้าอี้ โต๊ะจีน และของใช้สารพัดแบบทุกชิ้นผลิตในประเทศไทย จากพลาสติกคุณภาพดี แข็งแรง ทนทาน ใช้ได้นาน คุ้มค่าทุกบ้านทุกสวน
อยากได้อะไร พลาสติกก็จัดให้ Perfect Worlds มีทุกอย่างใช้ง่ายสบายใจและทำต้นไม้ทั้งน้ำแกงกับเซ